สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยกับสีผ้าไปตาม คุณตาฝันแม่นเนาะค่ะ คุณตาฝันแม่นงวดที่แล้ว เพิ่นกับฝัน ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เพิ่นฝันได้ทั้งแปดสามล่างทั้งหาสามบนเนาะสามหาบนเนาะค่ะมื้อนี้เขาก็มาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ ว่าคุณตาเพิ่นฝันดีแล้วไปมื้อนี้เขาก็มาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
กดให้แน่เดี๋ยวบ่เห็นนะนะ
สวัสดีค่ะคุณตา
ครับสวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีค่ะ คุณตา
โอ้ล่มล่ม
เป็นจังไดเนาะงวดที่ผ่านมาวังหนึ่งหันได้ข่าวว่าโชคว่าหมานบ่ครับ คุณตา
ก็ถืออยู่แน่อยู่นั่นล่ะ
ขอเสียงจังหน่อยในอยเด้อครับ คุณตาครับ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาฝันต่องวดหันฝันว่า ปูเปมายืนเบิงเฮ็ดเวียกอีหยังอยู่บ่เฮ็ดเวียกกกอกอยู่ผู้เดียวเพิ่นมายืนเบิงอยู่ทางนานผมมีแปดตอนตัวปูเปว่าสนุกอ๋อ
โอ้ที่ผ่านมาน่ะสิครับ
ที่ผ่านมางวดผ่านงวดต่องวดที่ผ่านมา
งวดเมื่อวานนี้ แต่ว่าฝันแต่ต้องงวด
อืมงวดต่องวด
กับฟันตองงวดเลยมันบ่ครับ
เมื่อคืนนี่ก็ต่องวดบ่เมื่อคืนนี่ฝันใหม่บ่
กันแบบนี้แหละ
บ่บ่เพิ่นน่ะงวดแตะก่อนน่ะเว้างวดก่อนน่ะ
สิแจ้ งวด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 ก้อนน่ะผู้เปมายืนเบิ่ง
อืม
ก็เลยว่าผู้เปมันก็สิมีหยังก็แปดทนตัวว่าซั่นเนาะ
จ้า
วันนี้ก็เลยกับยายนางคุยกันแปดเคยบ่นแปดสามสามแปดเท่านั้นบ่ว่าซั่นบอกว่าว่าพอดีแม่นดี
อืม
ก็เลยไปซื้อไว้เลยมันบ่ครับ
ก็บ่ทันซื้อ
ตอนแรกว่าทันซื้อ
อ่ามาฝันต่อมาอีกฝันว่าได้ปลาดุกสามตัวอีกก็เลยไปซื้อ
โอ้ฝันกับไปไปเกี่ยวกับตัว
มันฝันสองเทื่อพุ่น
ฟันสองเที
นั่นอีกเนาะ
สองเทื่อเกี่ยวกัน
ยเกี่ยวกัน
คือกันหมดเนาะ
คือกัน แต่จังว่าได้ไปซื้อ
ปลาดุก ก็ปลาดุกสามตัวเนาะปลาก็
ก็จับปลาดุกให้แพทย์หวันสามตัวจับให้จับให้จับให้ทั้งขางโลก
ปลาก็แปดอยู่แล้วเนาะ
ปลากระแปดมันก็
ก็สามตัวก็สามอยู่แล้วจี
อ่าก็ตีง่ายอยู่ที่เหรอวะ
ตรงตรงๆเนี่ยเนาะคือตรงคักตรงแน่ใช่ปะ
มันก็มีอย่างสั้นแหละที่นั่นวันงวดเมื่อคืนนี่เริ่มฝันแล้วฝันว่า ว่ามีหมูมาจับกบให้กบมันอยู่น้ำขี้ตมอยู่คืออยู่แก่เฮียน แต่ว่าเป็นขี้ตมจังน้อยม่วนจับมามาเอามาเอานี่ตัวหนึงว่าสั่นตัวใหญ่ทอยอย่างที่ล่ะพอกำวะกำอ้าพุ่นละ
ครับ กบใหญ่สิครับ
กบใหญ่ ตัวที่สองเราก็จับมาอีกก็ตัวใหญ่คือกันเราก็ถือเอาตัวหนึงข่อยถือตัวหนึง
คือเอาผู้ละตัว
ถือเอาพละตัวก็มีเท่านั้นแหละ
แต่ผู้ผู้
ผู้จับให้ก็จับให้ข่อยก่อน
โอ้ผู้จับจับมาให้ตาก่อนเนาะ
พอเราจับเอาอีกตัว สองมันมาถือไว้คือกันผู้ละผู้ละโต
เราก็เอาคือกันอืมตาก็เอาคือกันติ
เราก็เอาคือกัน เอาคือกันฝันมันฝันคิวคือเก่ามันก็สิบ่คิวอยู่บ่ว่าซั่นดอก
อันมันฝันคิวมันก็คิวเราได้ตุ้ย
โอ้ยก็แม่นทนอยู่ตัวเก่าก็ได้ซั่นดอก
อืมของฝันแม่นอยู่แล้วเนาะมันก็แม่นอยู่แล้วเนาะบัดนี้
ตะกี้มันก็คิวอยู่จังซี่แต่ว่าบัดต่อมาเฮ็ดเฮียนใหม่ยกเฮียนใหม่อยู่บัดเก่ามาพี่ไปจางออกจักหน่อยนี่บัดนี้มาเริ่มเข้าอีกกดว่า
ครับ เริ่มเข่าแล้วเพราะว่าก็ฝันคักแล้วก็ตีแม่นพร้อมบัดนี้
อืม
ถ้าเป็นตัวเลขนี่คุณตาคิดว่ามันสิเป็นตัวใดครับ
มันก็กบสองตัวก็มีเท่าเดียวตัวสองเก้าเก้าสองเท่านั้นตัวคิดว่า
ว่าให้ดี สองเก้าเก้าสองตีครับ
ก็มีเท่านั้นตัวมันสิตีใส่หาเมื่อจับอยู่บ่ตีก็ได้
อืม
ก็เป็นสามตัวคนนะครับ
สามตัวหาเก้าเก้าหาน้ำอีกกันแล้ว
ครับ
ก็มีเท่านั้นตัวมันเจียว
คันคันสิตีมือตี
มันสิ ตีมือมันสิตีใส่ผู้ละตัวอีกอยู่หุ่นบ่มันก็
ที่จริงผู้เฒ่ากับสองคนกบกับสองตัวมันก็มีเท่านั้นนี่แหละเนาะ
ตีไป มันก็มีเท่านั้นแหละก็แบบแปดสามสามแปดอยู่ในป่าสามตัว
อ๋ออันนี้ก็ง่ายๆ
อันนี้คุณตาตีว่าตัวใดก็จ้า
เก้าสองสองเก้าว่าสัน
เก้าสองเก้าเก้าสองก็มีเท่านั้นตัว
เพราะว่ามันกบกับสองตัวอยู่แล้วว่าสัน
เออ เอาผู้ละตัวมากำไว้
เป็นไปได้บ่อันมือเฮานี่ เป็นหาบ่
เออคุณตาเราว่าแล้วแต่สิตีว่าสันตีไปก็ได้ว่าสัน
ครับ กันตีไปอีกก็ได้ส่วนตัวกันสิตีว่าเมื่อก็หาเนี่ยผู้ละหาผู้ละกำป่ากบผู้ละตัว
จะสั้นก็เป็นเก้าหา
ก็มีเท่านั้นตัว
เนาะหรือสิตีเป็นเลขสามตัว
จังว่าแล้ว
ห้าเก้าสองก็ได้
อืมเอาจังไดก็แต่ว่าแล้ว
เก้าสองห้าเก้าสองล่ะ
ห้าเก้าสองนั่นสวยพอเอาตีมือใส่น้ำเนาะ
แม่น
เก้าสองเก้าห้า
คุณตานี่ก็ฝันแม่นมาทุกงวด
บัดนี้มันหลุยออกเป็นแปดสองอยู่นั่น
งวดนั้นก็ฟันได้แปดมันบอกฟัน
นี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นแหล้ว
โอ้ จะบักแสงเน่า
แต่ว่าหวดวังหนึ่งเขาคักเนาะ
เขาสองเทียฝันสองคืนก็เขาสองคืนอยู่คืน
ฝันซ่อนเลยเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
อ่ามันซ้อนนั่น
งวดที่ผ่านมาคุณตาถือเครื่องบนเครื่องล่างบ่จ้า
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ฝันคิวเนาะ
บัดนี้ตัวบนได้มาแต่ใสครับ
ไอ้
ที่สามหาได้มาแต่ใส
สามหาเนี่ยหมู่เพิ่นเว้าเรื่องได้ยินวัดกุฏแห่นั่นแหล้วว่าหนึ่งสามหา
โอ้ก็เลยจับตัวนั้นมา
ก็เลยจับมามันซื้อเบิ่งหามันถือที่ว่าซั่นก็มันก็ถืออยู่ดอกแต่ว่ามันถือสองตัวน้อยๆนั่นคือมันบ่ถือก็มันก็บ่เลยบ่ได้เลขบน
ครับ
เพิ่นตัด
แต่เขาเนาะ
มันจะเข้า
แต่ว่าเลขฝันนี่แน่นอนเนาะคุณตาเนาะฝันสองขึ้นสองขึ้นซ้อนตีอันตอนงวดตอนงวดก่อนนี่ตี
ตองงวด อันนี้ก็ต้องงวดอยู่เมื่อคืนนี่ก็เลยคันนั้นสิมีจังใดอีกก็ให้ฝันต้องงวดก็ให้ฮู้แจ้งเห็นจริงอีกเด้อว่าซั่นก็ว่าเท่านั้น
ก็ฝันโลดตี
ก็เลยมาฝัน
ธรรมดานี่ถ้าฝันตองงวดนี่มันสิคิวมันบ่คุณตา
เห็นเป็นหนึ่งเที่ยวบางหนึ่งก็ซ้ำปาดปาดแปะพุ่นแล้ว
โอ้ กินคือหลายแต่อยู่นี่
ซ้ำเปิดแท่งแล้วไปคันว่าเพิ่นไฮโล
ซ้ำเปิดแท่งเนาะซ้ำปาดแปรเนาะอืมครับครับแน่นอน
อ่า
กินพระบ่
แม่นปันแม่นปันตาเห็นเนาะ
ยายอยู่น้ำ
ก็
อัน
มันนั่น
จังว่าคือเทื่อหนึงนั่นฝันว่ารถผู้ใหญ่แดงบ้านดงไร่มาเหยียบกระโพกนอนขดอยู่
ที่เว้า
เสียมัน
ล้อมันมาจุจูนี่ไม่ฝันเป็นฝันชิวมันก็เป็นหกเก้าแล้วกระโพกกับเก้าล้อรถกับหกว่าซั่นแต่อยู่ช่องลางที่ว่าซั่นคนอยู่แต่ลางรถว่าซั่นดอกเลขลางเดียวก็เป็นหกเก้าอีหลีออกมาโอ้ย
แสดงว่าคุณตานี่ฝันแม่นมาตลอดเนาะคันที่เว้าแล้ว
มันว่าตามหลักมันก็ว่ามันย้อนหลังนี่แต่ก่อนมาอยู่กับอยู่โกโก้นี่ฝันว่าเขาน่วมไปแขนไว้สองอัน
คันที่ ย้อนหลังเนาะ
โชคอีกอยู่เด้อไปอัน
น่วมไปสองอันอยู่สูงเติบ
ไปลูกข้องว่าคุณแม่ดัง
เห็นเดียวเบิ่งเห็นอยู่สองอันเนาะน่วมน่วมเขาจะไปตีมวยมันก็หาสองสองหาต้นตัวสนุกออกมาก็แม่นอีหลีเหมือน
แห้ง
ก็แม่นรถติ
กันนะ
เราฝันคิวมาตลอด ตาดวงเฮง
เอาอัน ทวนความฝันให้อีกแน่อันคุณตางวดนี้ความฝันงวดนี้ครับ
ตอนงวดนี้
ต่องวดนี้ครับเมื่อคืนนี่
ฝันว่าเขาจับกบมาให้เดให้หมู่เดียวกัน จับมาให้ก็เลยกำเอาน้ำเขากำเอาน้ำเขาวันนี้เราผู้จับมาให้แล้วไปจับเอาอีกตัวหนึ่งเลยก็มากำไว้ผู้ละโต
ครับ
กำกบผู้ละโตกับกบใหญ่ไม่ใช่ตัวเฮายังกำจนเมื่ออ้าพุ่นล่ะ
มีแต่กบบักใหญ่เลยติ
กบใหญ่สองตัว
วันนี้คุณตาตีว่างไรก็จับปุบไง
กบสองตัวก็ไม่เห็นแต่สองเก้าทนตัวโซ่สองสองเก้าทนแล้วขึ้นไปว่า
สองเก้าเก้าสองมือเป็นห้า
เมื่อเป็นหาจิตีมาเอารวบมาใส่อีกก็เป็นหาเก้าเก้าหาอีกมันต่อ
ก็มีเท่านั้นเนาะ
อืมมันมีเท่านั้นเลยเลยว่า
ห้าเก้าสองเนาะขันสามตัวเนาะ
อ่าไม่จีมาตีใส่เมื่อกบตัวหนึ่งพุละตัวอีกอยู่บอกก็มีหนึ่งอีกท่อนตัวกันกันสิตีมาอีก
คันสิตีไปอีกกับผู้ละตัวก็สิเป็นเก้าหนึ่งบาทนี่
เมื่อเมื่อเท่านั้นเลขมันมันหนีไปนั่นบ่ได้
หมด เท่านั้นเนาะ
อ่า
เก้าหนึ่ง
อืมเก้าหนึ่งเขียนเก้าหนึ่งลงไป เพราะว่าเอาไปผู้ละตัว
มันได้พุละตัวมากำไว้
เนาะ
มันก็มีเท่านั้นเป็นไปได้ตีเบิดสุตัวให้แล้วนี่เลข
เป็นไปได้เด้เนาะ อันนี้ตีตีตีออกหมดเนี่ย
คันคันมันถืออันคิวมันถือแล้วนะ
อืม
ถ้ามันฝันคิวคือจังหวัดผ่านมามันถือแล้วเนาะ
ก็จังผ่านงาน
นี่เนาะตีลาดไปหมดแล้วนี่เนาะ
แม่นบ่มี ครับบ่มีทางไปแล้ว
ไปบ่ได้ล้อมคอกไว้เบิดแล้ว
ล้อมคอกไว้
ล้อม
ซ้ำนี่
หมดแล้ว
ไว้แล้ว
ซ้ำผูกไว้
ทำผูกไว้พุ่นละกันตามหลักก็ได้
ครับ
อืมเก้าสองห้าเก้าสองเก้าห้าเก้าหนึ่งกะกลับเอาเนาะ
อืมมีเลขหนึ่งสองห้าเก้ามีเลขเท่านั้นผสมกันเนาะ
อืม
คันตัวหนักก็คือสองเก้านั่นแหล้วเก้าสองสองเก้า
ตัวนัก ตัวเด่น ตัวขึ้นตามมา
ซุมนั้นก็เป็นตัวร่องไปหมดเลยรถว่า
เก้าสองสองเก้านี่ตัวเด่นมันบ่ครับ
ว่ามันเด่นแล้วคันมันมันคิวคือยังงวดก่อนนี่กับยายนางยังเว้ากันอยู่ว่า มันก็เป็นแปดสามสามแปดตอนตัวปูเปว่าซั่นก็ออกมากับมาฝันต่ออีกเมื่อหลายมื้ออีกสามมื้ออีกสี่มื้อมาฝันอีกว่ามันว่าได้ปลาดุก
อืมครับ
สามตัวอีก มันก็ออกเป้งรวดนั่นเด้
อันนี้ตัวเน้นตัวหนักของคุณตาคือเก้าสองเด้อค่ะพี่น้องกลับนี่เด้อค่ะ เลขทุกตัว
ตัวมากที่สุดคือเก้าสองมันบ่
ก็มีเท่านั้นแหล้วคันแม่นธรรมดาคันแม่นได้ไปซื้อแล้วก็สิซื้อตัวนี้แล้วก่อนหมู่
ซ้ำเปิดแท่งเหรอติ
อ่าโอ้สองสองเก้าเท่านั้นตัว
โอ้งวดบางหันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างติเราฝันดีมาตลอดตาดวงเฮงนี่แล้วถูกหวยดูดูเนาะ
ป่าสองงวดเรื่องหนึ่งหั่นน่ะ
โอ้เขาก็บาบ้างสองงวดนั่น
เออแต่สองงวดก่อนก็ถือสามงวดก่อนก็ถืออยู่
แต่ก่อน อืมที่จะฝันได้เนาะค่ะ
ฝันได้ส่วนมาก
ว่าสำหรับตัวเลขทั้งหมดนี้
บ่ค่อยผู้อื่นเดี๋ยวนำมาประกอบกันแหน่จักหน่อยก็เลยซื้อเอาแต่ว่าซื้อยามใดบ่ถิ่มลูกเลขเจ้าของดิคันรุดก็รุดขีดหนึงเกินขีดหนึงคันหนึงก็มันถือซ้ำรถเพราะว่า
รับตัวเลขทั้งหมดนี้ของคุณตาดวงเฮงเด้อค่ะ
มันบ่คือแต่ก่อนแล้วติ
งวดบางหันแล้วกับฝันได้แปดสามจับโต๊ะไงแล้วก็ว่าคันเน้นไปตามการเปิดที่ดีเก้าสองว่าซั่นตัวนี้นักเล่าเนาะค่ะ
มันบ่แม่นสิไปตัวคนเว้า หลาย
โชคมาลำด้วยหวยด้วยเงินกันงวดวันที่สามสิบ
ร่ำร่ำรวยๆ คือพ่อผู้ฝันเนี่ยท่านล่ะ
ปีใหม่นี่เนาะค่ะยิ่งๆรวยๆทุกคนเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
บ่หยัง
ค่ะนี่คือเลขคุณตาดวงเฮงคุณตาฝันแม่นเนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็ล่องเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ล่องเบิงเด้อค่ะห้าแท้มันถือมันแมนคุณตาเพิ่นกับฝันได้มาทุกงวดตลอดเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะผิดถือกับบ่ว่ากันถ้าพี่น้อง FC มาก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอให้ FC เฮาถูกหวยรวยเงินในวันที่สามสิบนี้กันสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ